แต่ด้วยความที่ทางลูกความก็มอบหมายให้เราให้สำนักงานเราดูแลในเรื่องของงานสืบทรัพย์บังคับคดีครับเราก็ไปสืบทรัพย์มาก็พบที่ดินหลายแปลงครับแล้วก็พบห้องคอนโดที่เขายังขายไม่หมดในโครงการอื่นๆนะครับแต่ทีนี้ในเรื่องของการยึดทรัพย์อะครับการยึดอะยึดทรัพย์ไม่ยากแต่วิธีการยึดทรัพย์ยังไงที่จะทำให้ลูกหนี้รีบมาชำระเงินคือเราก็ต้อง ยึดทรัพย์สินที่เป็นสิ่งที่สำคัญของเขาหรือเขา ยึดแล้วเขาเดือดร้อนนะครับต้องเร่งเอาเงินมาจ่ายเราก็เลือกที่จะยึดโครงการที่ทองหล่อโครงการที่กำลังจะขึ้นนะซึ่งความยาก ของ การยึดทรัพย์เคสเนี่ยครับเนื่องจากว่าโครงการนี้เป็นโครงการทั้งหมดประมาณมูลค่าหมื่นล้านใช้ที่ดินหลายแปลงการไปยึดทรัพย์ครับเจ้าพนักงานบังคับคดีก็มักจะให้เราไปยึดทรัพย์สินที่มูลค่าใกล้เคียงกับยอดหนี้ซึ่งหนี้ประมาณ5ล้านเราก็ต้องไป ต่อสู้ไปไฟท์กับทางเจ้าพนักงานในเรื่องเราต้องการยึดที่ดินแปลงนี้เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราได้รับชำระหนี้เร็วซึ่งต่อมาก็ยึดที่ดินทั้ง3แปลงครับก็ยึดที่ดิน3แปลงกำลังขึ้นโครงการพอยึดได้เสร็จก็ได้รายงานการยึดฉบับนี้มานะครับก็ สุดท้ายพอยึดทรัพย์มีหมายบังคับคดีไปอายัดที่ดินที่กรมที่ดินมีหมายไปแปะที่โครงการในเรื่องห้ามใช้ ทรัพย์สินหรือก่อสร้างนะครับสุดท้ายลูกหนี้ก็นำเงินพร้อมดอกเบี้ยมาวางศาลเพื่อชำระหนี้ในประเด็นของคดีนี้ก็มีอยู่สักสองกรณีที่เป็นส่วนสำคัญครับส่วนที่1ก็คือเป็นในเรื่องของว่าด้วยความที่เราเป็นเพียงแค่ user หรือผู้บริโภค ความรู้ความชำนาญในการที่จะออกเอกสารเพื่อต่อสู้กับ บริษัทเอกชนหรือ developer เนี่ยแน่นอนครับสถานะไม่เท่าเทียมกันกฎหมายเลยเปิดช่องให้ในเรื่องเป็นคดีผู้บริโภคนะครับทำให้ได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมศาลและกระบวนการพิจารณาเป็นในลักษณะการไต่สวนนะครับก็เลยทำให้คดีนี้ศาลท่านตัดสินให้ชนะคดีนะครับส่วนที่2ครับในเรื่องของ ฟ้องคดีชนะแล้วทางลูกหนี้ก็ยังไงก็อยากจะยื้อ เงินก้อนนี้ไว้เพื่อให้ชำระให้ช้าที่สุดในเรื่องดอกเบี้ยเขาไม่ได้กังวลอยู่แล้วนะครับการยึดทรัพย์เนี่ยก็ต้องมีทีมงานผู้มีความชำนาญเชี่ยวชาญในการยึดทรัพย์นะครับเพราะการยึดทรัพย์หากไปยึดทรัพย์ที่ดินแปลงอื่นที่ว่างเปล่าหรือคอนโดห้องที่เขาขายไม่หมดเนี่ยเขายังไงเขาก็ปล่อยจนถึงศาลฎีกาอยู่แล้วนะครับการที่เราไปยึดที่ดินที่เป็นโครงการที่กำลังจะขึ้นแล้วก็กำลังขายอยู่อย่างเงี้ยทำให้เขาเดือดร้อนแล้วเขาจะต้องรีบมาจ่ายเงินจริงๆเรื่องนี้ง่ายมากเลยครับเมื่อเป็นหนี้ศาลตัดสินแล้วคุณเอาเงินมาจ่ายซะเรื่องจบครับไม่ต้องวุ่นวายซ้ำแต่เพียงแต่ว่าอันนี้เราก็อาจจะไม่ทราบเจตนาของ developer รายนี้ว่าเพราะอะไรถึงไม่จ่ายสรุปเรื่องนี้ก็ ยินดีกับทางเจ้าหนี้ด้วยนะครับที่ได้รับเงินครบถ้วน